สวัสดีครับ มาเจอกับ Golfza พาเที่ยว <laughs> ตอนนี้เราอยู่นครพนม เรามีทริป3จังหวัด นครพนม แล้วก็ มุกดาหาร แล้วก็อะไรวะอีกที่หนึ่ง
บึงกาฬ
บึงกาฬ ตอนนี้เราเพิ่งบินมาถึงนะครับ เราเดี๋ยวรอขึ้นรถตู้
เสียงอาจจะรบกวนดังหน่อยนะคะ
จะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ ไปถึงแล้ว
วันนี้เราอยู่จังหวัดมุกดาหารนะคะ จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวทางน้ำนะ นี่ดูบรรยากาศนะคะ ลมแรงมากเลยอ่ะ แล้วอุ้มก็อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งนี้คือจังหวัดมุกดาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทที่มุกดาหารนะคะ เห็น jetski ไหมคะ ตอนนี้เราทุกคนเตรียมเอาเรือลงน้ำแม่น้ำโขงนะ อันนี้คือแม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งนู้นคือประเทศลาวนะคะ อันนี้ลำที่ลงไปแล้วนะคะ คลื่นแรงมาก มีเรือลำหนึ่งแฮนด์มันสูงนะคะ เมื่อกี้เจอปัญหาอะไรคะ
คอมันหลุด คอมันหลุดขึ้นมาเกิน ก็เลยตกลงไปละ
ตกไปแล้วนะคะ
ใส่ไหม
ดูน้ำนะคะ คลื่นแรงมากเลยอ่ะ นี่ยังกระหาดทรายเลย วันนี้นะคะ จะมีคันนี้มาช่วย จะบอกว่าเมื่อกี้รถติดลมนะ รถติดลมนะคะแบ็คโฮมาช่วยนะคะ สปาร์คนะคะ วันนี้สปาร์คซ้อนสองสู้คลื่นด้วยนะ ดูเนี้ยทริปเนี้ยสปาร์คจะไปถึงจุด เป้าหมายหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะหล่นไปกี่ครั้งนะ
ตอนนี้เราเป็นลำสุดท้ายนะ ลงแล้วก็เราไปกันละเดี๋ยวเราตาม
หก ครั้ง เดี๋ยว พี่คนที่ลากเขาบอกว่าวันนี้เรามาทั้งหมด10 ลำนะคะ วันนี้เมื่อวาน9 ลำค่ะ เมื่อวานมา9 ลำแล้ววันนี้ลากมาอีก1 ลำเป็น10 ลำนะคะ คอนเทนต์ของเราก็คือขับ jetski ทั่วไทยนะคะ ทั่วไทยในที่นี้คือที่จังหวัดไหนมีน้ำมีเขื่อน ก็สามารถไปขับได้นะคะ กำลังลงน้ำแล้วนะคะ โอ้ยคลื่นแรงมากอ่ะขอบอกเลย นี่ค่ะลงมาเปียกเลยนะคะ นะ ติดแล้ว นี่ สตาร์ไม่ติด
ไม่ติด
กุญแจอยู่
ไปกันหมดเลย
ลงแล้ว ติดสายแล้ว ตอนนี้เรือสตาร์ไม่ติดนะคะรอคนมาพ่วงนะคะ เหลืออยู่ลำเดียวลำสุดท้าย สถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ
ตอนนี้พะโล้มากเลยครับ
เอา
สตาร์ททริปนาทีแรก
รบกวนทีครับ ยกถังน้ำมันขึ้นรถให้หน่อยครับ
มีปัญหาเลยครับเขาไปกันแล้วครับ10ลำไปกัน9ลำนี้ครับสตาร์ทไม่ติด
รบกวนทีครับขอบคุณมากเลยครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเอาน้ำมันสำรอง2ใบ40 ลิตร ไว้หัวเรือ
แล้วลืม
แล้วมันหก มันก็ลงไปในห้องเครื่อง
พอลงไปในห้องเครื่องแล้วเนาะ
ทีนี้เรือฉลาดจัดซีดูนี่เขาของดีเซ็นเซอร์ดีมากเขามีกลิ่นว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีน้ำมันมีไอระเหยเขาตัดการทำงานครับ
ฉลาด
ฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือเดี๋ยวต้องขึ้นบกเอาน้ำมันออกครับ
อ๋อมันทำไมนะมันจะไม่ระเบิดใช่ไหม
เดี๋ยวไปต่อได้ แต่ถ้าเป็นอีกยี่ห้อนึงนะครับ น้ำมันหกนี้นะระเบิด
ว้าว
อันนี้เขา safety
ฉลาดฉลาด เอาหนมเทไปเลย
เอายัง เอายัง สตาร์ทไม่ติดครับ น้ำมันที่สำรองมาดันมาไว้หัวเรือหกครับ ฉะนั้นผมแนะนำนะครับ คนที่จะขี่เจ็ตสกีแล้วสำรองน้ำมันนะครับ ห้ามเอาน้ำมันมาใส่หัวเรือนะครับ ไปใส่ท้ายใส่ตะแกรงเท่านั้นนะครับ เหตุการณ์นี้ผมเจอบ่อยแล้วมีปัญหาครับ ตอนนี้พอน้ำมันมันหก ลงไปในห้องเครื่องมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ
อันนี้ทำไมเราต้องเอาน้ำมาใส่ในนี้
นี้เราพยายามล้างนะครับ เอาให้น้ำมันออกแล้วก็เรายกขึ้นเทรลเลอร์
ได้ครับได้
เอาจุกดูดน้ำท้ายเรือออก
เอาตักเลยครับเอาถังมาเลย
ไล่น้ำมันออกนะครับ
ขอถังเลยครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นมีแผ่นพลาสติกเนี่ยมีตัวอย่างพลาสติกไหมคะเนี่ยแผ่นอยู่เนี่ย
อ๋อ ไปแล้วพังหมดแล้วพังหมดแล้ว
แผ่นใหญ่มากใช่ไหมเห็นเขาบอก
พังหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
แผ่นรองใหญ่มากนะคะ
แผ่นยางเท่านี้นะละลายหมดเลยครับโดนน้ำมัน
โดนน้ำมันละลายนะคะ เตือนนะคะเตือนพี่น้องชาว jetski นะคะแม่น้ำโขงแล้วนะคะ มาทั้งหมด10 ลำนะคะเมื่อกี้เกิดเหตุสุดวิสัยหน่อยนึงนะแต่เมื่อกี้ชาวบ้านอ่ะเขาบอกว่าถ้าเราไปเนี่ย แข่งจะเบานะคะมันจะมีเสียงหินเยอะมาก อันนี้เราอยู่ใจกลางแก่งแล้วนะคะ ใจกลางแก่งนะคะ เราห้ามเสียสมาธินะคะเพราะว่าจะมีหินกลางน้ำเยอะมาก ให้เรามองลำหน้าเป็นหลักนะคะการขี่เจ็ตสกีให้ปลอดภัยนะ เพราะว่าเราห้ามแตกเก่านะคะเห็นชัดชายกลางน้ำไหมคะ อย่างหินนะคะดูจากน้ำแล้ว น่ากลัวมาก เสาไผ่ใหญ่นะ ดูหินโผล่นะคะเป็นหินโผล่ เป็นแง่งหินโผล่นะคะ
ตลอดทางเลยอ่ะ
แล้ว
โอ้ อ๋อไม่เป็นไร
ทางเส้นนี้ก็จะมีแก่งตลอดทางนะคะ มันตื้นมากเต็นท์มันอยู่เนี่ยคนก็กระเด็นข้ามไปเลยนะคะ ลอยข้ามอวกาศไปนะคะแต่ไม่มีใครเป็นอะไรมากนะคะ กำลังช่วยกันอยู่มันตื้นมากดูดิมันตื้นเมื่อกี้เกิดเหตุอะไรอ่ะมาไม่ทัน
อ๋อเขาเล่นยิมนาสติกครับ
อ๋อเหรอ
ม้วนหน้าครับ ม้วนหน้าคู่พร้อมกันสองคนวับแล้วก็ลงน้ำไปเลยปึ้มครับ แต่ jetski อยู่ในน้ำนะนิ่งอยู่เลยครับ
นี่นะคะ
ผมก็นอนโรงพยาบาลตั้งหลายวัน
อันนี้ตำนานแม่น้ำโขงนะคะ
เอาบ้างดีมาก๊อฟ
ว้ายเดี๋ยวรอเทคสอง
350มาผมว่าไปได้เอาถ้าผมมี300ผมไปแล้วอ่ะ
พี่ โอ้โหพี่
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเอาค่า
แล้ว
เอาไป300เมื่อกี้ของพี่เอาให้พี่เขาไปหน่อยที่300
เออ
พอ
เรือผมไปไหนแล้ววะนะ
ไปต่อค่ะ นู่นไปไกลเลยอ่ะ ต้องเดินล้อตรงนี้มันตื้น
สวัสดีครับตอนนี้เราถึงแล้วเราถึงนครพนมแล้วนะครับทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอนุญาตให้เรามาวิ่งในแม่น้ำโขงนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อนุญาตให้ jetski มาวิ่งเพราะว่ามันอยู่ระหว่างประเทศนะครับเนี่ยแค่นี้เอง แค่เอื้อมเราเนี่ยก็คือประเทศลาวเนี่ย
บอกดังๆค่ะ
ขวาเราอันเนี้ยข้างซ้ายคือประเทศไทย อันเนี้ยเราวิ่ง3จังหวัดเมื่อกี้เรามาจากมุกดาหารแล้วตอนเนี้ยเรามา พักทริปวันแรกเนี่ยเรามาพักที่นครพนม แล้วพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต่อไปที่ บึงกาฬใช่เราจะจบที่บึงกาฬพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็วันนี้กรมเจ้าท่าอนุเคราะห์ให้เรามาจอด นะครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีกรมเจ้าท่า เขาจะดูแลความอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับจบทริปวันนี้เรียบร้อยทุกลำกลับอย่างสมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหาอะไร
มีลำหนึ่ง
มีนิดหน่อยมีประสบเหตุนิดหน่อยเจอดอนทรายนะครับ ตีลังกาสองตลบ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงแล้วครับถึงแล้วข้างหน้า
อ่ะ
โอ้อากาศดีมากเลยอ่ะประมาณ25องศาได้เย็นหนาวเลยแหละ เราถึงแล้ว เดี๋ยวเอากล้องหันมาเซลฟี่ เห็นไหม อุ้มลุกขึ้นมาเดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้แล้ว
สมัยการนั้นเขาเกิดเย็นเพียงกว่าทั้งเทียง เทวดาผู้รักษาเขาบ่เฮ็ด
ไปเรียกมาเฉยๆเนี่ย1,500
เป็นวันที่2นะคะ เริ่มต้นทริปที่นครพนมนะคะ ออกเดินทางเที่ยงตรงนะคะ ออกเดินทางเที่ยงตรงนะคะ
เราจะเริ่มทริปจากนครพนมไปบึงกาฬตอนนี้เราอยู่ที่สะพานไทยลาวนะครับ นี่มีรถข้ามเนี่ยสะพานไทยลาว แล้วเราจะมุ่งหน้าไปบึงกาฬทางนี้
วันนี้กี่โลคะ
200 โลครับผมเนี่ย
200 โลได้นะคะ
ตอนนี้เริ่มทริปเนี่ยมี10 ลำเสียไป1 ลำนะครับเหลือ9 ลำที่จะไปวันนี้ เตรียมน้ำมันกันกว่าจะได้ออกก็เที่ยงพอดี
เที่ยงกฎเหล็กของที่นี่ทำไมอ่ะ
เพราะว่า กฎเหล็กที่เนี่ยนะก็คือ
เอาเมื่อคืนต้องเล่าเรื่องเมื่อคืนดีกว่าระทึก
เรา เมื่อคืนเนี้ยเรามาถึงเย็นเกือบ
ถึงเย็นเกือบมืดแล้ว
มืดแล้วแหละ
ฟ้ามืด
มืดแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่ากฎที่นี่คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฟ้ามืดพระอาทิตย์ตกเมื่อไหร่เนี่ยเขาห้ามขับ เขาห้ามขี่เรือขับเรือหรืออะไรก็แล้วแต่ทางน้ำเนี่ยเขาห้ามก็มีทหารมา4 ลำใหญ่ๆนปข.มาเลย ดีว่าได้ผู้ใหญ่เคลียร์ให้ใช่ถือ
มาอาวุธครบมือ
M16 ครบมือเลย
แล้วเขาก็ฉายไฟส่องเรือไล่
ใช่เพราะว่ามันเป็นความมั่นคงอ่ะใช่เพราะว่ามันใกล้มากเนี่ย ถ้าเป็น jetski เนี่ยขับไปแป๊บเดียวถึงเลยเนี่ย ใช่มันถึงลาวเลยแล้วเขาก็เลยมาเตือนว่าห้ามขี่ขับขี่วันนี้เนี่ยเราต้องรีบออกเพราะเราใช้เวลาไกลกว่าเมื่อวาน1
คือ
เท่าตัว ถ้าเราไปไม่ถึงเราก็ต้องจอด
ถ้ามืดที่ไหนเราก็ต้องเข้าฝั่งที่นั่นนะคะ
ใช่ต้องที่นั่นเลยเพราะเราเตรียมรถ service ไปรอแล้วก็คือเขาก็จะ ไปรอเรา
ทีมงานเราดีมากเลย
ใช่
วันนี้ทีมงานเราต้องขอบคุณเจ้าท่านครพนมนะคะเจ้าท่าในแม่น้ำโขงที่ดูแลทริปนี้นะคะดูแลกลุ่ม
ทุกคนเริ่มเดินทางละ
jetski ของเรา
เป็นอย่างดีเลย
เป็นอย่างดีนะคะมีท่าจอดเรือ
โรงแรมดีมาก โรงแรมวิวสวยมาก
เราจอดในเจ้าท่านะคะเขาดูแลเรือ
นี่ ขอบคุณกรมเจ้าท่าด้วยนะครับ ไปเลยเดี๋ยวพี่ตาม ไปเลยไปเลย
เดี๋ยววันนี้ Golfza จะอาสาปิดท้ายนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวเราปิดท้าย
เราต้องไปให้ถึงวันนี้นะคะ200 โลใช้เวลา
น่าจะ6 ชั่วโมง
น่าจะ6 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะมีจุดแวะกินข้าวที่ปากแม่น้ำศรีสงครามนะคะ
เพราะเราไม่รู้ว่าจะเจอ
เดินทางค่ะโก้
go go go
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาจากตัวเมืองนครพนมนะครับ มาได้ประมาณสัก 40 กิโลนะครับ มาจอดที่ชัยบุรีครับ แวะทานอาหารกลางวันครับ วันนี้ยังเหลืออีก 140 โลครับ ถึงจะถึงบึงกาฬครับ ตอนนี้พักก่อนครับ ไกลไกล ได้นะ
เปล่าเดี๋ยวมันจะเรียงหน้ากันไง ขนาดจากคอเลยนะ
แซ่บไหมเป็นตาแซ่บ
แซบหลายแคบหลาย โอ้กำตลอดทางก็น่าจะได้อยู่อ่ะ20 ลิตร
มาไกลมาก
ถามอะไรเฮีย เขาถามเอาน้ำมาครับ
มีเบียร์แล้วอ่ะ
เมื่อกี้กี่โลนะมา
น้องมึง
30เหรอ
ถึงแล้วนะ
ครับ 40เหรอ เออยังไม่ถึง
วอล์กถ่ายหน่อยเร็ววอล์ก
ในถังก็ประมาณ2
ไม่มา
พี่แม่งผมคอไปเป็น2 วัน เคยโดด
มันลงมันแรงในปากเปิดนี่หมดเลย
แล้วสายแม่งขุดไงมองไม่เห็นดูดเหี้ยไม่มาที่ดูด
มาครึ่งทางนะเหลืออีกครึ่งทางตอนนี้เราพักเติมน้ำมันกันอยู่ ระหว่างทางเหลืออีกนิดเดียว อีกแค่ครึ่งทางเราจะถึงแล
กี่โมง้แล้วเนี่ย
ว ตอนนี้บ่าย 3:30เราใช้เวลามาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งทางแล้วไปเหลืออีกครึ่งทาง
ไปเลยค่ะ
go
เดินทางต่อนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ บอกว่าตอนนี้นะคะอุ้มอยู่แม่น้ำโขงนะ ฝั่งขวามือของเราคือภูเขาใช่ไหมคะนั่นคือฝั่งลาวนะคะสปป.ลาวนะคะ สปป.ลาวฝั่งนี้ก็จะมีภูเขานะ มีภูเขาแบบว่าอยู่สองข้างทางเลย ฝั่งโขงนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นประเทศไทยนะคะประเทศไทย บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนการมาขี่เจ็ตคันนี้ มันเป็นเกมที่ดีนะคะ
ทาง ในรอบเนี้ย
เรามากค่ะเรา
ถ้าไม่ขออนุญาตไม่แนะนำมาเลยเนี่ยอันตราย
ระวังเดินนะ
ตามเขาอยู่ ติดแล้วนะ
ตื้นนะคะตื้นนะคะ ก็คือเราผ่านแก่งหินที่อยู่กลางน้ำนะคะ
The Lion King
ไอ้นี่ลิงเขาหน่อ
สักพักไอสัตว์ลาวมาจับ
มีอะไรจะพูดไหม มีอะไรจะบอกทุกคนไหม สุดยอดบึงกาฬ
ไอ้ ถามเติ้ลหน่อยพี่1 เมตรเหรอ เมตรหนึ่ง2 เมตร อ๋อ
หันมาจบทริปหน่อย
ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วครับบึงกาฬเวลา5 โมงเย็น
5 โมงเย็นไม่มืดมาก
5 ชั่วโมงประมาณ5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงนะลำแรกที่มาถึงนะคะพี่ต้อมนะคะ เย
ไม่
้
เราไปขี่เล่น
โอเค นะคะ ลำที่ถึงแล้วนะคะ เทรลเลอร์มารอแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เทรลเลอร์มารอเราแล้ว จบทริป jetski แม่น้ำโขงนะคะ วันที่2ที่บึงกาฬเราภารกิจเราสำเร็จนะคะ ตอนนี้เรือมาถึงตรงนี้ทั้งหมด1 2 3 4ลำนะคะ เหลือ6ลำนะ
ไม่มองใครเลยอ่ะ
เหลือ6ลำนะคะ ที่กำลังจะมานี่นะคะ เข้าเส้นชัยนะคะ เข้าเส้นชัยเป็นลำที่1 2 3 4นะคะ
ไป
ไทยนะคะไทยนะคะ
พี่แอน เขาถามว่าแจ้งใคร รถตู้มาแล้วเนี่ย
จบทริปนะคะ แม่น้ำโขงนะ
โอ้จบทริปแล้วครับ เหนื่อยมากแต่ก็สนุกมากครับ ดีมากครับบึงกาฬสุดยอด
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้ครับผมถูกล่อลวง
ถูกตลอดอีกแล้วคนนี้ตลอด นี่เรากำลังจะเดินขึ้นถ้ำนาคานะคะ นี่เราจะไปไหนกันคะ
ถ้ำนาคาครับ ตอนนี้เราต้องเตรียมความพร้อมครับ ซื้อรองเท้าผ้าใบ หมวก ถุงมือ ไม้เท้า
ไม่เท้า